ค่ะตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยอดถูกใจก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้วค่ะ ยอดผู้ติดตามก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คนกันแล้วค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราจะพามาเพิ่มยอดถูกใจและผู้ติดตามแฟนเพจ Facebook กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช กันแล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้เลยค่ะ ชื่อผู้ใช้อีเมล ชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราจะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะเลือกเป็น Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เราก็จะเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มถูกใจบวกติดตามแฟนเพจค่ะ บริการด้านล่างตรงนี้นะคะ สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่ต้องการได้เลยนะ อ่านดูได้เลยนะคะ ต้องการแบบไหนก็สามารถเลือกกันไปได้เลยค่ะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการค่ะ ก็สามารถอ่ะอ่านกันไปได้เลยนะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้เนาะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเรานะคะ เปิดเพจของเราขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้นะคะนำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่ปริมาณวันนี้ก็จะเพิ่มหนึ่งร้อยค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลานะคะ แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดค่ะ แล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะสำหรับผู้ใช้ใหม่นะคะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมดสี่ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ ก็เติมขั้นต่ำหนึ่งบาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้ง เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปก็รับโบนัสเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดเติมเงินตรงนี้เลย สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยค่ะ ช่องทางต่อไปค่ะเป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารค่ะ แล้วก็สามารถคลิกคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการในแอปธนาคารของเราจนเสร็จสิ้นเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะก็นำสลิปของเรามาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อไปค่ะจะเป็นชิลเพย์ค่ะก็เติมขั้นต่ำยี่สิบบาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้ง เมื่อเติม ห้าพัน บาทขึ้นไปก็รับโบนัสเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลยนะ อยากสแกนจ่ายหรือผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆก็มีตามนี้นะคะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยค่ะ อันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยค่ะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะนะคะออเดอร์ของเราค่ะที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็รอดำเนินการอยู่นั่นเองนะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตามนี้เลยค่ะ เราก็จะกลับไปที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะคะแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสองช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะก็จะเป็นตัวช่วยเหลือค่ะ ช่องทางที่สองก็จะเป็น add ไลน์ค่ะ สามารถคลิก add ไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า แอท เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช ก็ได้ค่ะ ส่วนตัวช่วยเหลือก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ เราก็จะมาเลือกคำสั่งซื้อนะคะ แล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปค่ะ แจ้งปัญหาอะไรเนาะ แล้วก็ใส่ข้อความนะคะ หรือต้องการใส่รูปภาพค่ะ ก็สามารถคลิก attach ไฟล์ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็กดส่งตัวด้านล่างตรงนี้ค่ะ เมนูต่อไปค่ะจะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ แล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะ หากเพื่อนของเราสนใจแล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะ เราก็จะรับอัตราค่าคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ก็ได้เยอะอยู่นะ ค่ะ เราก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันนะคะ ไปดูเพจของเราเนาะ ตอนนี้นะคะ ยอดถูกใจอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง เนาะ ยอดผู้ติดตามอยู่ที่ เก้าสิบ คนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขอรีหน้าจอก่อนนะ ค่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยอดถูกใจก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้วค่ะ ยอดผู้ติดตามก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คนกันแล้วค่ะ ก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยเนาะ เราสั่งไปแค่แป๊บเดียวเองนะคะ แทบจะไม่ต้องรออะไรมากมายเลยนะคะ แป๊บเดียวเองจริงๆค่ะ ก็ขึ้นยอดมาให้เราแล้วเนาะ ก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะคะ ก็ลองเข้ามาใช้กันดูได้ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะ สำหรับวันนี้ใครสนใจ เราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยค่ะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปหรือพูดเร็วไปเนาะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ